แก๊งเพื่อนแตงโมนิดาไม่มาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแม้แต่คนเดียว ตำรวจเชิญกรมเจ้าท่าให้ข้อมูลเกี่ยวกับใบอนุญาตขับเรือเพิ่ม ระบุทนายติดต่อเตรียมพาเพื่อนแตงโมนิดา ห้า คนเข้าให้ปากคำวันนี้ แต่จนถึงตอนนี้ ห้าโมงเย็นก็ยังไม่มีใครมาพบตำรวจแม้แต่คนเดียว และเมื่อวันนี้ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรี พร้อมชุดสืบสวนและสอบสวนประชุมติดตามความคืบหน้ากรณี แตงโมนิดาดาราสาวชื่อดังพลัดตกจากเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณใกล้เคียงท่าเรือพิบูลสงคราม จังหวัดนนทบุรีเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา พร้อมกับเปิดเผยว่าเมื่อคืนนี้หลังได้รับแจ้งเหตุ ตำรวจก็ได้ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ แต่ไม่พบกลุ่มเพื่อนของแตงโมอยู่มีเพียงพยานแวดล้อม เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัย ที่คอยให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทั้งนี้มีเพื่อนของแตงโมคนเดียวมีอาการตกใจ ไม่ค่อยพูดหรือให้ความร่วมมือเท่าไหร่ เพียงแต่เขียนในสมุดให้เพียงว่า แตงโมก่อนจะอ้างว่าขอลงเรือไปค้นของแล้วก็หายไป ซึ่งตำรวจสามารถติดตามกลุ่มเพื่อนและเพื่อนคนขับเรือมาได้แล้ว ห้า คน โดยจะเข้าให้ปากคำบ่ายวันนี้